เอาละเฮาจะเอาขึ้นมาบนดินเฮาจะเอาขึ้นมาบนดิน
บทเรียนผีข้างบ่อนเดิมพันหมดตัว ไม่มีแม้แต่ที่ซุกหัวนอน ต้องอาศัยพื้นที่สาธารณะเป็นเหมือนบ้าน บ้านที่ถูกเรียกกันเล่นๆว่า บ้านจันทร์ส่องหน้า นี่เป็นห้องพักรายวันราคา หกสิบ บาท แยกเป็นชายหญิงห้องน้ำรวม มีหมอนและผ้าห่มให้
อาศัยแค่นอนแค่เป็นคืนเป็นคืนไปอย่างนี้ไม่มีเงินก็ไปนอนวงเวียนบ้าง
สมบัติติดตัวมีเสื้อผ้าไม่กี่ชุด ส่วนเงินไม่เหลือติดกระเป๋าสักบาท หนังสือเดินทางที่จำนำไว้ทบต้นทบดอก ไม่มีปัญญาไปไถ่ถอนจำใจปล่อยทิ้ง หนักเข้าหนักเข้ายอมเปิดบัญชีม้าสแกนหน้าโอนเงิน เรื่องกินไม่ใช่ปัญหาเพราะตามบ่อนต่างๆมีให้กินฟรี วิธีหาเงินทั้งเชียร์แขก รอรับแจกทิป ไม่ก็เข้าคิวรอบ่อนแจกบัตรกำนัลจูงใจให้เล่นต่อทุน
เราคือนักเล่นนักพนันครับผมคิดว่าผมจะสู้กับการเล่นก็คือ
อีกเท่าไหร่อีกเท่าไหร่
สู้จนกว่าผมจะยอมนะครับ
หันกลับมามองประเทศไทยคำถามตัวโตๆพร้อมขนาดไหน หากจะมีสถานบันเทิงครบวงจร มีบ่อนเสรีและผีข้างบ่อนในอนาคต
คนไม่เห็นด้วยมันมีอยู่แล้วแต่ไม่มากไม่มาก
จะต้องทำประชามติหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง